พระพุทธศาสนาสอนให้เราเป็นผู้มีใจอิสระ คำว่าใจอิสระคือเป็นผู้อยู่เหนือความโกรธ ความโลภ และความหลง โยมคิดว่าโยมมีความสุขเดินอยู่เนี่ย โดยที่เราไม่โกรธใครและไม่คิดจะโกรธใคร และไม่ไปทั้งทำให้ใครโกรธเนี่ย เราจะเดินอยู่ตรงไหนนั่งตรงไหนยืนตรงไหนนะ มีความสุข มันอิสระ มันไม่ต้องระวังไม่ต้องระแวง อะไรที่ไม่ใช่ของเราเราไม่เอาเราพอใจในของของเราเท่านั้น เราไม่หลงตัวหลงตนเป็นเจ้าฟ้าจักรวาลเราถูกคนเดียว ถ้าเราคิดว่าเราถูกคนเดียวเราจะมองเห็นคนอื่นเขาผิดไปเรื่อยพอมองเห็นคนอื่นเขาผิดไปเรื่อยเราจะเป็นความทุกข์เพราะเราจะคอยวิจารณ์เขา ว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ได้คนนั้นก็ไม่ถูกต้องใจของเรามันก็เลยกลายเป็นผู้สะสมความทุกข์ ในที่สุดเวลาตายไปไอ้ใจเศร้าตัวเนี้ย มันก็พาเราไปอบายภูมิแล้วมันคุ้มเหรอโยมที่เราเกิดมาเนี่ยไม่เกิน100 ปีก็จากกันนะ ภพภูมิข้างหน้ามีจริงพระอาจารย์ขอบอกไว้ตรงนี้เลย นะ ภพภูมิข้างหน้ามีจริงจงแก้ไขและทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อในวันข้างหน้าจะเป็นวันที่มีความสุขถ้าตัดภพตัดภูมิได้ให้โยมสังเกตว่าทุกอย่างในโลกใบนี้ มันไม่เคยมีความสุขจริงหรอกบางคนบอกพระอาจารย์ว่าหนูมีเงินมากๆหนูจะกลายเป็นคนที่มีความสุขก็โยมลองไปดูคนที่เขามีเงินมากๆสิ บางคนเอาโรคประจำตัวมาด้วยต้องรักษาไม่รู้หมดเงินหมดทองเท่าไหร่ บางคนลูกหลานดื้อเกล้างผลาญหมด บางคนสามีนอกใจบางคนภรรยานอกใจอีตอนไม่รวยก็รักกันดีร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัวอีตอนรวยขึ้นมานะโยมนะมันก็เรียกร้องหาคู่ใหม่หาคนรักใหม่ ว่ามาจุนเจือ มาซ่อมแซมส่วนที่เสียหายไป มันก็เลยกลายเป็นความทุกข์ที่สุดเลยตลอดระยะเวลา20 กว่าพรรษาที่พระอาจารย์อยู่ในพระศาสนามาเนี่ย ก็ยังไม่เห็นมีคนที่รวยที่สุดแล้วมาบอกว่ามีความสุขที่สุดเลย เพราะอะไร วันนี้รวยก็ไปห่วงสุขภาพวันนี้รวยก็ไปห่วงธุรกิจวันนี้รวยก็ไปห่วงสถานะครอบครัว วันนี้รวย นะก็ต้องไปห่วงว่าลูกหลานจะเป็นยังไง นะเห็นไหมโยม กรรมเขาทำหน้าที่ถูกต้อง นะถ้าโยมอยากจะสมบูรณ์ก็จงตั้งใจทำความดีจะเดินสติ จะเดินภาวนาไว้ให้สม่ำเสมอก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้